อย่างสิ
เอา พาพี่น้องมาเบิ่งข้องพ่อตู้เวียน คลิปต่อมาพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้พามาเบิ่งโดนละ ช่วงนี้สานติบข้าวก็เลยเอาตั้งแต่คลิปติบข้าวลงให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
อันนี้มาเบิ่งข้องพ่อตู้เวียนคือเก่า อันนี้เอาหวายตัวนี้เฮ็ดอันกันอันนั้นมันน่ะ
เออ
ยืดอายุ
ไว้ยากก็ยากกว่าพลาสติก
เฮ็ดยากกว่าพลาสติกบ่
อืมพลาสติกมือเด้มันเสียบง่าย
มัน พลาสติกมันเมินมันเสียบง่ายติ
เออเสียบง่าย
อันนี้เสียบฝืดๆนึงน่ะติ
โอ้ยอันนี้
แต่ว่าอันใดสิทนกว่ากันล่ะเหรอ
ไม่ จังว่ากูยันพลาสติกทนกว่า
บ่ พลาสติกติ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องได้ของปอกหาเพิ่น ของอีลุ่มปอกหา โอ้ถักจุงนางงามแท้ตัวละเนี่ย
มีลวดลายเลยแม่มีลวดลายโว้ย
เออ ของ
มันก็บ่สมราคาแล้วเว้ย
หว่านแหติดกระดุงจับอึ่งได้เบิดเนาะตู้เนาะ
เออได้เบิด กระดุง น้ำแดง
เออเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังสานงาใส่อยู่ งาใส่ปลาค่อ
จับอึ่ง แล้วก็ตึกกระดุงน้ำดำแดง
อืม
โอ้เอาไปให้เขาลุ่มไปเบิ่งมื้อเช้าบ่เห็นจักหน่วย
ขายเบิดแล้วติ
เออ
ตอนยามเขาเจ้าใส่ของแล้วเด้
เขายังใส่ของอ่ะ
ได้ขายดีแล้วยามนี้
น้องก็จะบอกใส่มันก็ยามฝนก็ธรรมดาละเนาะ
อืม
เขา
เจ้าซื้อยามนี้ละ
คันกูสารน่ะยามนั่นมันก็ซื้อไว้แล้วก็ไปกักตุนไว้ใส่กระสอบกระแสบเก็บไว้ว่า ยามขายมันสิขาย
ห้อยไว้แล้ว
ฮอดขายนั้นบ่ทันพุ่นละสนอกว่า
ห้อยไว้หั้นแล้วโลด
เออบ่มันมอดมอดกันมอด
บ่
บ่ทานทะลักคือเขาได้
อืมเอาอันสแลกเอาอัน
เออ
นั่นทามันจะค่อยมอดบ่กินแม่นบ่
เออ ไปขายบ่เหลือล่ะมึงอ่ะโอ้โธ่
คันไม้คันไม้เราตัดยามนี้มันอยากกินอยู่มันเป็นไม้ไม้ปงไม้มันเป็นไม้ปงยอด
อ้าวมันร้อนน่ะ
ไม้ปงใบ
อืม
ไม้ปงใบไม้นี่ มันอยากกินดีแต่บ่ว่าไม้อะหยังไม้
เออ
ไร่ไม้บงไม้ไผ่ไม้หยังคือกันเบิด
ธรรมดา
แต่ว่าคันอันใบมันแก่แล้วอันช่วง กลางๆปีไปหั้นเออไค
อืม
ใบมันแก่มันอันนั้นแล้วน่ะสิบ่ค่อยกินมอดนะแต่ว่าช่วงมันปลงใบใหม่นี่มันหวานบ่หยังวะ
จึง <laughs> จึงว่า
เอาสังเกตเบิ่งแหมเป็นอีหลีตั่ว
อ้าว
คันช่วงนี้หั้นกินโลดมอดน่ะไม้น่ะ มันสิมอดมัก
มันเป็นบางบางสมเนี่ยบางสมก็บ่ค่อยกิน
จ๋อโลด บ่
บางสมเนาะมักปานหยัง
อืม
บินน้ำก้นเวอร์พุ่น <laughs> แบบว่าเลย
เฮามานั่งจักอยู่นี่เฮามานั่งจักตอกผ้าไม้อยู่นี่ก็บินมาตอมแล้วเจ้าว่า
ว่าญาติกินญาติเมื่อพุ่นอ่ะ
บินมาตอมยาวๆแล้ว
เออ โอ้มันก็โพดเลยเนาะว่า
อืม
แต่อยู่ก่อผมคือบ่กินว่ากูตัดบ่แล้วมันก็ว่ามากินซะดอก
หูทีแท้ติ
อืม
ตอกติวเพิ่นว่านะบ่
บ่ละตอกไม่ไร
โอ้ตอกไม้ไล่ว่าหั่นน่ะ
เออไม่ไร
โอ้ ไปได้ไม้ไล่มาแต่ไส
เอ้าไปขอนพวกไม้ประสาทมันจะมันที่ไหนบุ
โอ้โอ้เพิ่นไปถามให้อันอยู่อันเพิ่นมีไม้ไล่อยู่สี่ห้าป่องเอาบ่สานกองเขาว่าซั่น
อ่า
เพิ่นถามว่าหั่นนะหลายมื้อแล้วแต่โดนพุ่นละ
อ่า ฮันละกูเลยเอามานี่ล่ะเนี่ย
โอ้เราค่อยเลยว่าโอ้ยอันของข่อยจักไว้ยังสานบ่เบิดตู้ซั่นดอกข่อยบ่เอาข่อยค้านจักซั่นดอก
เออ
เจ้าคือบ่จักไว้เฮ็ดงาของซั่นดอกสิจักไว้อยู่ซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อืม
สิแม่นเพิ่นจักไว้เฮ็ดงาของล่ะคือว่า
มาของดีๆเลยมัน
มันเหนียวดี
มันเกลี้ยงดีมันเหนียวดี
อืมมันบ่คือไม้ไผ่
เออไม่ไผ่มันจะ
ไม้ไผ่นี่คันเฮาสอดบ่ระวังแล้วบ่
หัก
นั่นก็หัก
เสือก แล้วก็เป็นขนบัดนี้
อืมเป็นขนนี่อันนี้งาใส่ปลาคอเด้อพี่น้องเด้องาใส่ปลาคอก็คือเอาให้เคยเอาให้เบิ่งหลายๆเที่ยวหั่นล่ะใส่ปลาคอเป็นการสอดงาใส่ปลาคอสอดไปสอดมาซื่อนี่ล่ะ
แล้วก็มันหักกัน
มันหั้งง่ายเนาะ
เปลี่ยน ง่ายเปลี่ยนได้เป็นบางเส้นนะบ่ได้เปลี่ยนเบิด
เออ คันมัน คันงาหักก็คือเส้นใดหักก็ถอดทิ่มแต่เส้นนั้น
เออถอดทิ่มแล้วก็หักใส่ไหม
อืมเส้นใหม่สอดใส่โลด
ขันงาตายกลับมัน
อืม
ห้วยมั่งเบิดแล้ว
งาอันเอียนง้อหันแท้โว้ย
เออ
ได้ฟาดทิ่มเบิดได้เฮ็ดใหม่เบิด
เอองานนี้มันมันริ้วริ้วอะไรมันหักเขาก็เปลี่ยนได้เนี่ย
อืม อืมเปลี่ยนแต่เฉพาะริ้วมันหักเท่านั้น
เออริ้วมันหัก
หน่วยอันที่ข่อยมาเบิ่งมื้อนั้นให้ว่าเนี่ยบ่
โอ้ไปแล้วเด้
บ่ข่อยมามื้อก่อนเนี่ยบ่
เออไปแล้ว
โอ้หน่วยนี้สานใหม่อีก
ไปวังเหนือวังมืดหลานจะไปกรุงเทพไปทหารเนี่ย
อืม
ว่ามันมีเงินให้หลานตัวกันบรรยาไทยอีนั่นก็สองร้อยห้าสิบเอาหำว่าผู้ตู้มีเท่านี้แล้วว่าสองร้อยสองร้อยแล้วเมื่อวานก็มีแต่เขายึดเบิดวันน่ะเขายึดไว้ว่ะ
อืมเขายึดตัว
แล้วฝึกแล้วค่อยเอาให้บ่
เออฝึกแล้วเขาค่อยเอาคืนให้
โอ้
เขายึดเบิดเขาเพราะว่าเขาสิบ่ให้ถือเงินเด้เขาย้านลักหนี <laughs>
เออ <laughs> โทรศัพท์เด้
โทรศัพท์ก็ยึดเบิด
เออ
คันยามอันคันยามสิโทรมาบ้านเขาหั้งสิโทรมา
เออ
เขาสิโทรมาให้ผู้ปกครองไปเยี่ยมนะ
เออ
เขาฝึกไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วเขาสิโทรมาแต่ว่าเขาเอาอันโทรศัพท์ของอันนายครูฝึก ให้โทรน่ะซะลูกข้อยน่ะหวาเป็นทหารน่ะ
เออบ่ได้บอกแนะนำให้ว่าให้มึงเสื่องไว้เด้อเอาให้
เสี่ยงบ่ได้เขาก็คนคือเก่าล่ะมันบ่กล้าเสี่ยงเขาดอก
เออ
เขาคือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเขาเป็นจั่งซั้นเบิดนั่นล่ะบ่ได้เสี่ยงแล้วเงินคำกำแก้วเสื้อผ้าหน้าแพรได้โละถิ้มเบิดได้นุ่งเสื้อผ้าทหารที่เขาแจกพู้นเนาะ
เออ อ้าว
เสื้อผ้าเจ้าของไสสิได้ใส่อยู่หั้น <laughs>
บ่ได้ใส่หลาเฮานุ่งไปเด้เขาซั่น
เออเออนี่ล่ะเรานุ่งไปฮอดแล้วได้ถอดถิ้มโลดหั้นน่ะ
ถอดนี่นะถอดก็ใส่กับ
เออเขาไปยึดเบิดตั่วบ่หรือจั่งใดบุข้อยก็บ่รู้
มัน มันก็เอากระเป๋าไปนำตัวกระเป๋าอัน
อืม
พายเป้น่ะ
นั่นล่ะเขาสิยึดเบิดหั้นล่ะถึงกระเป๋าหั้นล่ะยึดไปไว้เบิดนั่นล่ะมันต้องเอาเขาเก็บเขาไว้ล็อกเก็ต
ว้าย มันยาสีฟันเด้ยาสีฟันมันซื้อไปอะ
เออของใช้ส่วนตัวแท้
เออ
ได้อยู่ของใช้ส่วนตัวอันของจำเป็นนะ
ยาสีฟันเป็นสบู่สบีพวกเนี้ย
อืมได้อยู่ดอกซุมนั้นน่ะ
มันซื้อไปพร้อมนะมันว่าถ้ามัน
ยามสิโทรมาบ้านให้ผู้ปกครองไปเยี่ยมหั้นได้เอาอันโทรศัพท์ครูฝึกเด้อล่ะโทรน่ะซะลูกข้อยน่ะ
เออ
ของเจ้าของหั้นเขายึดไว้
เอออ้าวเขารู้จักเบอร์อยู่ว่าล่ะ <chuckles>
เอาก็จื่อได้ตั่วจื่อพ่อเบอร์พ่อเบอร์แม่ได้หั้นล่ะ
เออ
ข้อยก็ไปเยี่ยมตั่วลูกข้อยมันยังอยู่โคราชนี้เนาะ
บ่ เออ
บ่มันบ่ได้อยู่กรุงเทพคือลูกหลานเจ้า
เอออันนั้น
ลูกข้อยมันอยู่ค่ายอันหยังก็ค่ายสุรสิทธิ์ค่ายอันหยังบ่อยู่โคราชค่ายหยังก็วะชื่อค่ายก็บ่ได้
มันก็ มันก็ ค่ายสุรนารี
บ่แม่นบ่แม่นค่ายสุรนารีค่ายอันหยังบุ
ค่ายหยัง <chuckles> หลายค่ายบ่
เออมันค่ายอีกอันหนึ่งนะ
อันนี้อยู่ในกรุงเทพนี่มันสิค่ายอยู่ใกล้ใกล้วังสิบ่แม่นทหารรักษาพระองค์บ่ฮะ
จักแหล้วบ่รู้แหล้วหม้องหั้นอือ
เนาะเขาว่าสลานผัวเอียนก้อยเว้านั่นผู้เบิดเว้าน่ะผมไปพักอยู่นั่นล่ะว่าซั่นมันว่าน่ะมันอยู่ใกล้วังว่าซั่น
อืมก็สิแม่นก็บ่จัก
ค่ายทหารน่ะ อาจสิเป็นทหารรักษาพระองค์นั่นน่ะคือว่าเนาะ
บัดมื้อไปเยี่ยมลูกหั้นกว่า
เออ
อันนั้นก็ซื้อมาให้กินเด้อันนี้ก็ซื้อมาให้กินเด้หั้นกว่าอันลูกชายนะมันอยากมันแนวลูกข้อยมันเป็นคนเคยกิน
เออ เออ <chuckles> เอออันนี้
กินหลายเนาะอยู่บ้านน่ะ
อันนี้คือกัน คือกันนี่ก็ได้
บาดนี้แม่ก็ไปก็ฮอดเขาสวนกวางก็ไปซื้อไก่ห้าโตเจ้า
<chuckles>
ปิ้งไก่เขาสวนกวางน่ะ
เออ
ซื้อไปห้าโต
เออ
อันแนวกินน่ะแม่เฮ็ดไปแต่บ้านก็บ่แม่นน้อยๆอันแม่ดองกุมภาวาก็ผัดเผ็ดปลาดุกให้
อา
สองกิโล
<chuckles>
<laughs> ว่าลูกเขยมัก <laughs> เอาไปบัดนี้ไปฮอดแล้วไปฮอดแล้วก็เขาก็เอิ้นมาหาเนาะเขาก็เอิ้นมาหาพ่อหาแม่นั่นตั่ว
เออ เออ
มาฮอดแล้วหั้นเอิ้นหมู่มานำ
เออ
ลูกข้อยหั้นฮอดบ่กินหยังเจ้าน่ะอันดีใจหลายเห็นพ่อเห็นแม่น่ะปลื้มใจหลายฮอดกินหยังก็บ่ลงเอิ้นหมู่มากินว่าซั้นอั่นปันหมู่กินว่าซั้นจักข้าวต้มขนมแม่ซื้อไปนะ
ดีใจหลายเด้ เออ เออ
ซื้อไปย้านสิโตนลูกย้าย้านลูกหิว
โอ้ คอยพ่อแม่ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้า
เออเห็นพ่อเห็นแม่แล้วโลดกินฮอดบ่ลง <laughs> ฮอดบ่อยาก <laughs> เออ
เอ้าแต่ปลื้มใจ
ปานหมู่กินพวกครูฝึกหมู่นั่นแหละเขาเจ้ามากินนำน่ะ
มันปลื้มใจดีใจเนาะ
มันปลื้มใจดีใจล่ะมัน โอ้ยเนาะทหารนี่ก็ปานนี้พี่บอกว่าพ่อก็จนน้ำตาออกนำลูกพู้นเดะ
<laughs> เออ
พ่อแม่ก็จนไห้นำลูกลูกก็จนไห้เนาะไห้ใส่กันเนาะโอ้ไปเห็นลูกแล้วจักดำจักอันนั้นเนาะ
เออ เออ
ฝึกได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ
อ้าว ฝึกเนาะ
เออ
ฝึกที่แรกโอ้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เหี่ยวเหลืองพุ่นน่ะ
เออ
ถ้าไปฝึกกับธกสวะเอิ้นอสวะ
เออ
ฝึกเดือนหนึ่ง
อืม
บ่คือฝึกฝึกทหารเนี่ยแต่ว่ากับวิชาเดียวกันละ
อืมแต่ว่ามันนั่งติดปีเดียวนึง
วิชาการรบวิชาทุกอย่างก็นั่งเข้าห้องอบรมก็เป็นฝ่ายข้าศึกซั่นจั่งซี้แล้วก็เป็นฝ่ายกฎหมายซั่นจั่งซี้
อืม
จับข้าศึกเฮ็ดจั่งใดจับแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดน่ะว่าจับโจรผู้ร้ายเฮ็ดจั่งใดเขาก็ฝึกให้ฝ่ายกฎหมายก็พอเป็นคร่าวๆฝ่ายการรบวิธีการรบ
มันก็บ่โดนตั่วล่ะสองเดือนน่ะบึดเดียวสองเดือนกว่าก็ได้เซาฝึกแล้วก็มันก็มาเยี่ยมบ้านโลด
อ้าวสำบายตัวเราฝึกแล้วล่ะ
อืมสำบาย
เงินก็ถ้าเขาตั้งเงินเดือนให้
เออบัดนี้ อันไปรับหั้นก็มื้อมื้อฝึกแล้วแล้วเขาให้มาเยี่ยมบ้านแล้วก็ไปรับเด้หมู่ข้อยน่ะไปรับเอาตั่ว
เออ เออ
ขี่รถไปรับเอา
โอ้
ไปรับเอาลูกอยู่โคราชพู้นน่ะ <laughs>
เออ
ไปรับเอาเลยคิดฮอดนะสิตน
เออ
รับมาแล้วก็บัดฝึกแล้วแล้วมันก็บ่ยากแต่ว่าโอ้ยดีเด้อเป็นทหารเนี่ยอย่าสิว่าบ่ดีเด้อลูกข้อยนี่หลังจากที่เป็นคนจิกลิกจอกหลอกหั้นเป็นทหารออกมานี่โอ้เป็นผู้ใหญ่ขนาดเด้อเจ้าอะ
เขาฝึกคน
รู้จักความเป็นระเบียบวินัยดีขนาดเด้อเจ้ารู้จักความปานหยังเจ้าอะ
นั่นละเขาฝึก ฝึกคนโง่ให้เป็นคนหลักฝึกคนช้าให้เป็นคนเร็ว
โอ้ ว่า อืมโอ้มันดีจั่งซี้เด้เป็นทหารเนี่ยว่ะ
เออ
เอา
แล้วก็ก็
มาเล่นนำตู้เวียนก็คุยกันเรื่อง
ทหารนี่โอ้
อื่นเรื่องอื่นไปเบิ่งของไปนำแล้วก็คุยกันไปนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากว่าสิได้เว้าเรื่องนี้ก็ย้อนหลานเพิ่นเกณฑ์ทหารถูกแล้วก็
คือว่านะ ดีใจเพราะว่า
อืมไปเป็นทหาร
รับราชการ
เออ
อ่าป้องกันประเทศชาติ
เออเพิ่นหลานเพิ่นไปเป็นทหารใหม่
อืมแล้วก็เขา
แต่ว่าปีเดียวของดอกเนาะตู้เนาะ
อ่า
ได้เป็นปีเดียว
เขาก็บ่อันนั้นตัวเนาะเขาก็บ่เคร่งครัดเข้มเข้มงวดการฝึกเนาะแต่ก่อนนี่โอ้โหดโพดต้อนรับเนาะ
อืม อืม มันก็อยู่กับตัวทหารนำหั้นล่ะคันมันดื้อมันด้านมันมึนขี้มึนก็เขาก็
เออ เออ
ลงโทษแหน่หั้นล่ะแม่นบ่ล่ะขี้มึนหลายก็ลงโทษล่ะซะลูกข้อยหั้นบ่ถูกลงโทษด้วยแต่ตัวเองจักเที่ยมันว่าน่ะอั่นบัดสิถูกลงโทษหั้นถูกลงโทษภาพรวม
เออ เออ
แบบว่าคันผู้หนึ่งเฮ็ดผิดแล้วมันบ่ยอมรับจั่งซี้นะเขาจับตัวผู้เฮ็ดผิดบ่ได้จั่งซี้นะก็สั่งยึดพื้นสั่งลงโทษเบิด
เออ
<laughs> เบิด
<laughs> แล้วบอกลูกบอก
เบิดทีมจั่งซี้นะ
แล้วบอกหลานคันบ่ไหวหันให้ยึดพื้น
อืม
ห้าสิบครั้งหรือร้อยครั้งเนี่ย คันบ่ไหวขออนุญาตครับ
เออ
อย่ามเด้อว่า บอกขออนุญาต
เอา
บ่หยังว่า
สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งไปนำเว้าไปนำ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาเล่นนำเพิ่นโดน แล้วก็เลยมื้อนี้ได้มาก็เลยถือโอกาสถ่ายทำเพิ่นเฮ็ดข้อง แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดตลอดนั่นล่ะ ข้องก็ได้
ตลอด
อืม แต่ว่าหังบ่ค่อยได้มาช่วงนี้ ยากนำหลานแด่ แล้วก็เจ้าของก็ยามหลานนอนก็สานติบข้าวเล่นจั่งซี้นะ เพราะว่าย้านไม้มันแห้ง
อืม ก็ดีแล้ว
ย้านไม้มันอันโดก บ่แม่นย้านไม้มันแห้งดอก มันแห้งบ่แฮงแล้วล่ะ
ของกวน
ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ
ตู้สานไว้อยู่เนี่ย